สวัสดีค่ะนักเรียนป .หนึ่ง ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตานะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาทำแบบทดสอบนะคะในเรื่องหน้าที่และส่วนต่างๆของสัตว์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนจะต้องเตรียมสมุดวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ อ่าเตรียมขึ้นมานะคะแล้วก็ให้นักเรียนเขียน สมุดไว้แบบนี้เลยนะคะ นักเรียนเตรียมเสร็จแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าคุณครูได้ ฝากให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนใช่ไหมคะให้นักเรียนเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะก่อนที่เราจะมาทำแบบทดสอบมีโจทย์เนี่ย คุณครูขอทบทวนก่อนนะคะนักเรียนอ่ะเรามาดูนะคะโครงสร้างภายนอกหรือส่วนต่างๆของปลานะคะ ปลานะคะนักเรียนปลาเนี่ย ใช้อะไรในการว่ายน้ำคะเด็กๆใช้ครีบใช่ไหมคะในการว่ายน้ำทรงตัวไปมาใช่ไหมคะอ่าแล้วก็เกล็ดนะคะทำหน้าที่อะไรป้องกันอันตรายใช่ไหมคะป้องกันอันตรายแก่ตัวปลาใช่ไหมคะตาก็มองดูจมูกเห็นไหมคะนักเรียนปลามีจมูกนะคะนักเรียนจมูกของปลาก็คือเอาไว้ดมกลิ่นค่ะนักเรียน ปากของปลาก็กินอาหารนั่นเองนะคะต่อไปนะคะก็มาดูโครงสร้างและส่วนต่างๆของช้างนะคะนักเรียน อวัยวะของช้างนะคะจมูกเราเรียกว่าอะไรนะจมูกช้างเราเรียกว่างวงใช่ไหมคะเด็กๆงวงใช่ไหมคะ งวงของช้างนั่นก็คือจมูกนั่นเองนะคะทำหน้าที่อะไรคะนักเรียนดมกลิ่นแล้วก็หายใจใช่ไหมคะอ่าปากก็กินอาหารเหมือนกันกับสัตว์ทั่วไปเลยใช่ไหมคะตาก็มองดูขาก็เคลื่อนไหวใช่ไหมคะหูก็ฟังเสียงสิ่งต่างๆนะคะต่อไปก็มาดูงูค่ะนักเรียนงูใช้ส่วนใดในการเคลื่อนที่คะนักเรียน ใช้ลำตัวใช่ไหมคะนักเรียนงูเนี่ยใช้ลำตัวในการเคลื่อนที่นะคะหางก็เคลื่อนที่แล้วก็ทรงตัวด้วยใช่ไหมคะอ่ะมีลำตัวมีหางนะคะที่ทำให้งูเคลื่อนที่ได้จำไว้นะตาก็มองดูงูก็มีจมูกนะคะนักเรียนจมูกของงูก็คือดมกลิ่นแล้วก็หายใจค่ะปากก็กินอาหารใช่ไหมคะต่อไปก็มาดูนกนะคะนักเรียน เอ่อนกนะคะนักเรียนนกแล้วก็ มาดูปากของนกเลยค่ะนักเรียนนกทำหน้าที่อะไรเอ่ยปากของนกก็คือจิกแล้วก็กินอาหารใช่ไหมคะปีกของนกคือใช้อะไรบินใช่ไหมคะช่วยในการบินหางของนกก็เป็นไงคะช่วยกำหนดทิศทางนะคะตาก็มองดูสิ่งต่างๆใช่ไหมคะจมูกก็ดมกลิ่นหายใจนะคะส่วนเล็บเห็นไหมคะกรงเล็บของนกเนี่ยเป็นยังไง เกาะต้นไม้หรือว่าล่าเหยื่อเอาไว้เกาะเหยื่อขึ้นมากินใช่ไหมคะเอาไว้เกาะเหยื่อแล้วก็ขึ้นมา ใช้ปากจิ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 กกินเลยใช่ไหมคะปีกก็เป็นไงช่วยในการบินใช่ไหมคะอ่ะต่อไปนะคะอ้าวนักเรียนมาดูรูปอะไรคะนักเรียนสิงโตค่ะ นักเรียนดูสิงโตสิคะ สิงโตเนี่ยถือว่าเป็นอะไรคะ เป็นราชสีห์ของเจ้าป่าเลยนะคะ นักเรียนเนาะ เป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะคะ นักเรียนดูสิคะ กินเนื้อด้วยนะคะ นักเรียน สิงโตเนี่ยถ้าจะล่าเหยื่อเนี่ยจะต้องใช้อวัยวะส่วนใดคะ นักเรียนในการวิ่งไล่เหยื่อ ก็คือใช้ขาใช่ไหมคะ ขาและเท้า ขาและตีนของสิงโตนั่นเองใช่ไหมคะ ขาและเท้าของสิงโตใช่ไหมคะ วิ่งวิ่งล่าเหยื่ออ่าน่ากลัวมากเลย แล้วก็ใช้ปากเป็นไงคะ คาบ คาบใช่ไหมคะ กัดฉีก เพราะว่ามีฟันที่เป็นไงคะ แหลมคมใช่ไหมคะ มีเขี้ยวด้วยนะคะอ่านักเรียนดูสิคะ ดุร้ายนะคะ นักเรียนอย่าเข้าไปใกล้นะคะ เข้าไปใกล้เนี่ย ถ้าเกิดมันหิวมันหงุดหงิดเนี่ย มันเป็นไงคะ มันก็อาจจะกินนักเรียนได้นะคะอ่าต่อไปนะคะ นักเรียนเราก็มาทำแบบทดสอบกันเลยค่ะนักเรียน อย่าลืมนะคะ ที่คุณครูให้เขียนลงในสมุดไว้เนี่ย ข้อหนึ่ง ถ้าคุณครูอ่านโจทย์ไป นักเรียนจะตอบว่ากขหรือว่าคก็ให้นักเรียนเขียนลงไป อย่างเช่นนักเรียนข้อหนึ่งนักเรียนตอบกไก่ นักเรียนก็เขียนแค่กไก่ลงไปนะคะอ่ามีข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูก็จะเก็บคะแนนนะคะ แล้วคุณครูจะตรวจส่งคืนให้ทราบคะแนนนะคะอ่าทีนี้นะคะ ข้อหนึ่งค่ะนักเรียน โจทย์ถามว่าครีบของปลาทำหน้าที่อย่างไรนะคะ ข้อหนึ่งครีบของปลาทำหน้าที่อย่างไรกอไก่ช่วยให้เดินได้อ้าวจริงหรือเปล่าคะ ขอไข่ช่วยให้ว่ายน้ำได้ คอควายช่วยให้บินได้ อะไรคือหน้าที่ของครีบปลาคะ เดินหรือเปล่าคะ เอ๊ะปลามีขาหรือเปล่าทำไมถึงเดินได้ เอ๊ะหรือว่าเป็นว่ายน้ำคะ หรือว่าจะเป็นข้อคอควาย ปลามีปีกไหมคะ บินได้หรือเปล่า อ่ะนักเรียนก็เลือกลงไปเขียนลงในข้อที่หนึ่งในสมุดของนักเรียนเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สองเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ จมูกของช้างเรียกว่าอะไร ที่นักเรียน จมูกของช้างเรียกว่าอะไรนะคะ นักเรียนถ้าจำไม่ได้ให้นักเรียนร้องเพลงช้างนะคะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่าจุดๆอ่าเรียกว่าอะไรคะกอไก่งวง ขอไข่งา คอควายเขา เรียกว่าอะไรคะนักเรียนกอไก่งวง ขอไข่งา คอควายเขา เอ๊ะจมูกช้างเรียกว่าอะไร นักเรียนก็เลือกไปเติมเลยนะคะ ลงในสมุดของนักเรียนเลยนะคะ ในข้อที่สองนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ปีกของนกทำหน้าที่อะไร อ่า ข้อที่สามค่ะนักเรียน ปีกของนกทำหน้าที่อะไร กอไก่กินอาหาร ขอไข่ป้องกันตัว คอควายช่วยให้บินได้ อ่า ปีกของนกทำหน้าที่อะไรคะนักเรียน ง่ายๆเลยเห็นไหมคะในรูปภาพ กินอาหารหรือเปล่า หรือป้องกันตัวหรือว่าบินได้คะ เลือกลงไปเติมเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะนักเรียน ข้อใดคือลักษณะของแมว ข้อใดคือลักษณะของแมว กอไก่ มีสี่ขา มีหู ไม่มีปีก ถูกไหมคะ ขอไข่ มีสี่ขา มีขน ไม่มีหู เอ๊ะ ถูกหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นข้อคอควาย มีสี่ขา มีหู มีปีก นักเรียนเลือกเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะคือลักษณะของแมว กอไก่ มีสี่ขา มีหู แต่ไม่มีปีก ถูกไหมคะ แมวมีปีกไหมคะ หรือว่าไม่มีคะ ขอไข่ มีสี่ขา มีขน ไม่มีหูค่ะ คอควาย มีสี่ขา มีหู แล้วก็มีปีก อุ๊ย แมวตัวประหลาดหรือเปล่าคะ มีปีก อ่า ข้อไหนคะนักเรียน นักเรียนสามารถเลือกลงไปเติมในสมุดในข้อที่สี่ให้นัก อ่า ของนักเรียนเลยนะคะ นักเรียนสามารถเลือกลงไปเติมเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะนักเรียน โอ้ สิงโตนะคะ ข้อที่ห้า สิงโตใช้ส่วนใดวิ่งไล่เหยื่อ สิงโตใช้ส่วนใดในการวิ่งไล่เหยื่อคะ กอไก่ปาก ขอไข่ขาและเท้า คอควาย หูและจมูก อ่า สิงโตใช้ส่วนใดในการวิ่งไล่เหยื่อคะนักเรียน กอไก่ปาก ขอไข่ขาและเท้า คอควาย หูและจมูก เอ อะไรคะนักเรียน อ่า เลือกลงไปเติมในสมุดเลยนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะนักเรียน งูใช้ส่วนใดในการเคลื่อนไหว งูใช้ส่วนใดในการเคลื่อนไหว กอไก่ ขา งูมีขาไหมคะเด็กๆ ขอไข่ แขน เอ้า งูมีแขนหรือเปล่า คอควาย ลำตัว ใช้อะไรคะ งูใช้ส่วนใดในการเคลื่อนไหวคะ กอไก่ ขา ขอไข่ แขน คอควาย ลำตัว ข้อไหนคะ นักเรียนเลือกไปเขียนลงในข้อที่หกเลยนะคะ ในสมุดของนักเรียนนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ด ปลาใช้ส่วนใดในการหายใจ ปลาใช้ส่วนใดในการหายใจ กอไก่ ครีบ ขอไข่ ปาก คอควาย เหงือก ปลาใช้ส่วนใดในการหายใจคะเด็กๆกอไก่ ครีบขอไข่ปากคอควายเหงือก อะไรคะ เอ๊ะนักเรียนคิดว่าข้อไหนนักเรียนสามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องไปเติมไปเขียนลงในข้อที่เจ็ดได้นะคะต่อไปข้อที่แปดค่ะ ปลาใช้จมูกทำหน้าที่อะไรนะคะปลาเนี่ยตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วคุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าปลาเนี่ยมีจมูกค่ะแต่จมูกของปลาใช้ในการทำอะไรคะนักเรียนอ่ากอไก่ หายใจ เอ๊ะถูกหรือเปล่าอ่ะอยู่ในน้ำใช้จมูกหายใจได้ไหม ขอไข่ กินอาหารปลาใช้จมูกกินอาหารหรือเปล่าคะเด็กๆคอควายดมกลิ่น อะไรคะ ปลาใช้จมูกทำหน้าที่อะไรกอไก่หายใจขอไข่กินอาหารคอควายดมกลิ่นค่ะนักเรียนอะไรคะ อืมไม่บอกกันนะคะไม่บอกกันนะคะเขียนลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูดีกว่านะคะต่อไปข้อที่เก้านะคะ ส่วนใดของร่างกายคนและสัตว์ ที่ทำหน้าที่เหมือนกัน ส่วนใดของร่างกายคนและสัตว์ที่ทำหน้าที่เหมือนกันกอไก่ หูคน งวงช้าง หูเนี่ยเอาไว้ฟังเสียงงวงช้างเนี่ยมันคืออะไรคะมันคืออะไรของช้างคะนักเรียน ขอไข่ขาครีบปลา คอควายแขนและมือปีกนก อ่าส่วนใดคะนักเรียนของคนแล้วก็สัตว์ที่ทำหน้าที่เหมือนกันนักเรียนมองดูสิคะ หูคน ฟังเสียง งวงช้างคืออะไรคะเป็นอะไรคะของช้าง เป็นที่หายใจของช้างก็คือเป็นจมูกของช้างใช่ไหมคะต่อไปขาค่ะ ขาก็คือใช้เดินใช่ไหมคะหรือว่าเคลื่อนไหวไปมาครีบปลาล่ะคะก็ว่ายน้ำไปมาเหมือนกันค่ะเคลื่อนไหวได้ไหมเคลื่อนไหวได้นะคะก็คือใช้ครีบปลาในการเคลื่อนไหวอ้าวเหมือนบอกนักเรียนเลยอ่ะต่อไปคอควายแขนและมือ แขนและมือเอาไว้หยิบจับสิ่งของปีกนกเอาไว้เคลื่อนที่ไปมาบินอยู่บนฟ้า อะไรคะนักเรียนที่ทำหน้าที่เหมือนกัน กอไก่ขอไข่คอควายอ่ะเลือกลงไปเติมในสมุดของนักเรียนเลยนะคะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะนักเรียนข้อที่สิบค่ะ สัตว์ชนิดใดที่อาศัยอยู่ในน้ำทั้งหมด สัตว์ชนิดใดที่อาศัยอยู่ในน้ำทั้งหมดอ่ากอไก่เสือลิงเต่า ขอไข่นกเต่าปลา คอควายกุ้ง ปลา ปะการังเอ๊ะอะไรคะนักเรียนที่อยู่ในน้ำทั้งหมดคะ กอไก่ เสือลิงเต่า ขอไข่นกเต่าปลา คอควายกุ้ง คอควาย กุ้ง ปลา ปะการัง ข้อไหนคะ เด็กๆ เด็กๆ สามารถเลือกลงไปเติมเลยนะคะ อ่า เป็นยังไงคะ นักเรียนยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ก่อนที่จะทดสอบเนี่ย คุณครูก็สอนไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ แล้วแถมยังใบ้ให้นักเรียนในแต่ละข้อด้วยนะคะ ถ้าคนไหนที่ทำในคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนสามารถทวนคำตอบหลายๆรอบแล้วค่อยส่งคุณครูได้นะคะ อ่า สำหรับคุณครูก็มาเก็บคะแนนในเรื่องนี้เพียงเท่านี้นะคะ อ่า เจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ